สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผมป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม คศสองพันยี่สิบสาม นะครับ จัดไปอย่าให้เสียกับศึกเจ้ามวยไทยประจำวันนี้ณเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลาเที่ยง สิบห้า เป็นต้นไปช่องสามยิงสดถึงบ้านท่านนะครับ มาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกเจ้ามวยไทยประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านภูมิพยัคฆ์โชคพรเจริญนะครับหรือเอกพลยิมหรือปอเป่าอินนะครับนักชกจากอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับซ้อมในค่ายมวยโชคพรเจริญนะครับ อยู่ที่ อำเภอหล่มสักที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าดีนะครับเป็นลูกชายของสงครามปอเป่าอินนะครับอดีตแชมป์โลกครับก็ถือว่าเสือเชื้อสายดีนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์เจอกันทางด้านเทวฤทธิ์เกียรติเขาน้อยนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านภูมิพยัคฆ์โชคพรเจริญนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสองจุดสอง ลดไปจุดสองนะครับส่วนทางด้านเทวฤทธิ์เกียรติเขาน้อยชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสองปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับสำหรับเทวฤทธิ์เกียรติเขาน้อยนะครับก็ เป็นมวยที่เพิ่งเข้ามาต่อยที่เวทีมวย ในเมืองกรุงนะครับก็อ้อมน้อยน่าจะเป็นครั้งแรกครับก็เหลือเวทีไปนานนะครับเป็นมวย จังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับการผ่านมวยมาดีแต่ถ้าว่าการชกต่อเนื่อง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับนานๆทีมีโปรแกรมชกครับ ส่วนทางด้านภูมิพยัคฆ์โชคเจริญ โชคพรเจริญนะครับก็ เป็นมวยสูงยาวนะครับ สูงยาวมากๆครับหนึ่งร้อยสองปอนด์นี่เป็นไม้ แหลมนะครับ ไม้แหลมแทงเจ็บก็ว่าได้นะครับ ก็ฟอร์มหลังนี่ก็ไปชนะคะแนนอัสลีสกเอกวินนะครับเมื่อวันที่สามสิบเอ็ด กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่กองทัพอากาศดอนเมืองไฟล่าสุดแพ้คะแนนมิสเตอร์บีนสบุญมิลิตเมื่อวันที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่กองทัพอากาศดอนเมืองครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านภูมิพยัคฆ์โชคพรเจริญนะครับ สำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับ ผมชอบไปที่ทางด้านมวยมีโปรแกรมชกต่อเนื่องสูงใหญ่ยาวครับ เชื้อสายดีวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านภูมิพยัคฆ์โชคพรเจริญนะครับลูกชายของสงครามปอเป่าอินวันนี้น่าจะ เก็บชัยชนะกลับบ้านได้นะครับคู่ที่หนึ่งในรายการนะครับผมออกไปที่ทางด้านภูมิพยัคฆ์โชคพรเจริญนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาดูคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านโชคดีแม็กจันดีหรือจำรัดขาแป้งหรือเด๋อแดนลำดวนนะครับนักชกจากอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับซ้อมที่ค่ายมวยสอสมหมายย่านบางกะปินะครับวันนี้เจอกับทางด้านเพชรกฤษณะทีมชูทางด่วนหรือเพชรสุวรรณทีมชูทางด่วนหรือสอพันลังสีหรือมวยหูหนึ่งชัยวัฒน์หรือเพชรกฤษณะกบวัสดุพันธ์ภูเก็ตนะครับหรือสลาวุธอพิริยะพินโยครับก็มีหลายชื่อนะครับฉายาเก่านะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีซ้อมที่ค่ายมวย ที บี เอ็ม ยิมย่านรามคำแหงหนึ่งร้อยสองนะครับอยู่กับเสียตั้มนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านโชคดีแม็กจันดีชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดแปด ขาดไปจุดสองนะครับส่วนทางด้านเพชรกฤษณะชูทางด่วนนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรกฤษณะ ทีมชูทางด่วนนะครับก็เป็นมวย ขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นเตะต่อยแรงบู๊ดุดันแล้วก็เป็นมวยที่ ไอ คิว ดีครับอาวุธหลากหลายครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรกฤษณะทีมชูทางด่วนนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรกฤษณะนะครับก็แพ้คะแนนเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตนะครับ ไฟล่าสุดแพ้คะแนนโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์หรือโฟวินรัตนบัณฑิตเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านเพชรกฤษณะทีมชูทางด่วนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านโชคดีแม็กจันดีกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านโชคดีแม็กจันดีนะครับก็เป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดแรงเข่าในเหนียวแน่นเข่าในยัดไส้ดีเตะซ้ายต่อยซ้ายปั้มดีแข็งแกร่งแล้วก็เป็นมวยที่ธาตุทรหดสูงมั่นคงกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านโชคดีแม็กจันดีนะครับส่วนฟอร์มหลังนี่ก็ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับแพ้คะแนนหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวินาเมื่อที่สามสิบมิถุนายนสองร้อยหกสิบหกที่ลุมพินีไฟล่าสุดแพ้น็อกให้กับทางด้านทรงชัยน้อย เกียรติทรงฤทธิ์ในยกที่สองนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมสองร้อยหกสิบหกที่ลุมพินีนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านโชคดีแม็กจันดีนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านโชคดีแม็กจันดีนะครับชอบธาตุทรหดดีและก็เป็นมวยที่ อาวุธหนักทุกลูกทุกดอกวันนี้น่าจะแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านโชคดีแม็กจันดีนะครับให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้กันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านแซมสันสิงห์บัลลังก์ทองหรือสิทธิ์จากกุ้งนะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายมวย เอ เค ห้า พยัคฆ์มวยไทยที่จังหวัดชลบุรีนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเพชรเมืองกันสจเปียกอุทัยหรือเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์หรือแดงเขาทรายหรือเพชรเชิงชายเพชรหนองบัวนะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับซ้อมที่ค่ายมวยชห้าพยัคฆ์อยู่ที่ลำลูกกาคลองแปดหลังวัดธัญพลนะครับอยู่กับเสียชายสุโขทัยนะครับแล้วก็เทรนเนอร์มะละกอครับชห้าพยัคฆ์แล้วก็วังจันน้อยสศิรดาไฟนี้ชายสีเสื้อสจเปียกอุทัยครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสี่ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้าน แซมสันสิงห์บัลลังก์ทองนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสี่ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับ ส่วนทางด้านเพชรเมืองกันสจเปียกอุทัยนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสี่ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ สำหรับสไตล์การชกของน่านเพชรเพชรเมืองกันสจเปียกอุทัยนะครับก็เป็นมวยขวาเตะขวาต่อยขวาแรงหลักเหลี่ยมดีหักเทดีอาวุธหนักแรงทุกลูกทุกดอกและก็เป็นมวยที่ อาวุธเยอะเข่าในดีและก็ยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรเมืองกันสจเปียกอุทัยนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรเมืองกันนะครับก็ไปชนะนอกทางด้านเพชรน้ำเอกยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กองทัพอากาศดอนเมืองในยกที่สองนะครับ ไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนบุญชัยสบุญมีฤทธิ์เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กองทัพอากาศดอนเมืองครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านเพชรเมืองกันสจเปียกอุทัยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านแซมสันสิงห์บัลลังก์ทองกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านแซมสันสิงห์บัลลังก์ทองนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องวงในดีไล่แขนเก่งเด้งตีดีฉลาดหลักเหลี่ยมดีชั้นเชิงชกสูงแล้วก็เป็นมวยที่กำลังห้าวแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านแซมสันสิงห์บัลลังก์ทองนะครับส่วนฟอร์มหลัง ก็ไปแพ้คะแนนผาด่านแก้วสำริดเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กองทัพอากาศดอนเมืองแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะน็อกเบอร์หนึ่งสอสละชีพในยกที่สามนะครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้ หกสิบหก ที่กองทัพอากาศดอนเมืองนะครับ ครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านแซมสันสิงห์บัลลังก์ทองนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สามในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านเพชรเมืองกันสจเปียกอุทัยนะครับ เวทร้อยสาม ร้อยสี่นี้ผมมองว่าเพชรเมืองกันสจเปียกอุทัยหรือชห้าพยัคฆ์นี้ไม่เป็นสองรองใครนะครับคู่ที่สามในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรเมืองกันสจเปียกอุทัยนะครับให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยนะครับวันนี้วิจารณ์ให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับแค่สามตัวนะครับเพราะว่าติดภารกิจด่วนต้องไปทำข่าวต่างจังหวัดนะครับจัดไปอย่าให้เสียครับสวัสดีครับ